ท่านประโยชคาไว้จอรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอปรารบเพื่อสุภกรรมฐานสิบอย่างสำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก้ราคาจริตรือวาจิตที่รักสวยรักงามเมื่อแก่แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายถึงว่าราคะมีสภาพเหมือนเสือเสือที่กําลังจะกัดเราอยู่เมื่อเราผลักเสือไปได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด้วยอำนาจอิปสันาญาณเรหรับอสุปกรรมฐานสิอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคาจริตเหมือนกันหมดก่อนที่ผมจะแนะนำตามแบบแผน ก็จะขอนำเอาแบบแผนนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านสิก่อนให้ถือปฏิบัติตามนั้นเมื่อการปฏิบัตินี่เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ กาเรเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ว่าสงสัยว่ามักคลที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สงความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจทันนัก <c oughs> ในสำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน <c oughs> ผมก็จะนำอรภิต์ตอนหนึ่งที่มีเรื่องเกี่ยวกับ อาสุปกรรมฐานและกับพระได้สมเด็จอรหัตผลความมีอยู่ว่าเมืองค์สมเด็จพระทศพลเบอร์มัสสดสดาสมมาสัพพุธเจ้าทรงสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษมาเจะกูจะเป็นพระเวรุวันหรือว่าพระเชตวันอันนี้จําไม่ได้แน่นักเพราะว่าเวลาพูดนี่ไม่ได้นำพระสูตรมากาพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตามตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานได้ทรงรับท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ <c oughs> สำหรับข้าวนี้เป็นพ้าหนุ่มยังมีจิตใจชุวมว่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรม,มโลกไปเทศทรงบัติอยู่เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่กวายการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูมันว่าจะไม่มีอะไรเป็นผลนี่ฟังให้ดีนะแม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคำสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมีเป็นอันว่าใจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปได้วยกิเลสยังมีกิเลสสมบูรณ์วันหนึ่งไปบินธรรบาตเห็นนางสิฎิมามีคนใช้ประคับประคองเห็นนางสิธิมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเพณี สโสเพณีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทําบ้านเมืองให้งดงามเพราะอะไรเพราะาคนมันไม่จุนจา้านไปเดิมหน่ายของราคากิเลสถ้าใครก็มีราคาก็ไปปล่อยกิเลสก,กับหญิงงามงามเมือง <c oughs> บ้านเมืองก็มั่งมันก็อยู่เป็นปกติสุขไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าหมายความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ <c oughs> ความจริงสมัยนี้พู้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มีในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไม่มีการตั้งกันก็การมีขึ้นในสถานที่ใดก็ต้องหลบิหลีกลบางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายเดิมในกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยากเพราะไม่ใช่สาธารณเพราะให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง <c oughs> ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็ปลอดามันผ่อนคลายอารมณ์ได้ในเมื่อเขาต้องลีลีแล้วลับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางน้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วว่าข่มขืนเฉยๆแต่ไม่ฆ่าไอเรื่องโรกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์เสมอถ้ามีโสเพณีเสียจนดืนการคลายอารมไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จริงจะไม่มีได้นน้อยก็เกือบจะไม่มีเลย <c oughs> เย็นว่าเวลานี่มีดื่นสมัยก่อนน่หาใได้ยากเพราความลําบากในการคลายอารมณ์ไม่มีเป็นอนุว่านางสิฎิมานีก็เป็นหญิงโสเภณีชั้นสูงท้ามีไว้สำหรับรับแขกเมืองเมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิฎิมามาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรืวอว่าระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาประณนะคือสี่พันบาทเงินสมัยนั้นกหาปรณะ,ะหนึ่งคืนหนึ่งตำลึงสมัยก่อนโน้นทหารประจำการของเรามีเงินเดือนเดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวคนนางสิฎิมาในวาระละหนึ่งพันตำลึงก็รู้สึกว่าราคาของแกดีก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามสิริมาก็เพราะว่าเป็นคนสวยมากรูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง ดนหญิงที่ทำพระนครให้งามมาวันหนึ่งพี่โซนุ่มองค์นี้เธอไปบินทบาทบังเอ,อิญนางสิริม,มาใส่บาทเธอก็ไปรับบ่ายก็นางสิริม,มาเห็นภาพก็นางสิริม,มาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในสินาสินม,มาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่กินข้าวกินปลามันก็ไม่มีเธอกลับมาถึงกุติของเธอแล้วเธอก็วางบาตรไม่กินข้าวนอนป่วยป่วยเป็นโรคอยากมีเมียโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นพัญญา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีไหมือนกันจังทั้งข้าวในบาดบูดบูดแล้วก็แห้งไปนอนมาอยู่หลายวันแต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาดในวันนั้นขอพระภยัยพลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระรหลานไปแล้วต้องขอบระทานอภัยท่านใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่าน ที่ท่านไปรับบาดนางสิิมาก็เริ่มป่วยแล้วแต่ว่าป่วยยังไม่มากท่านเกิดมีความรักในนางสิิมาขึ้นมาความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นประโสดาบันถ้าจะถามว่านางสิงโสเพณีเป็นประโสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่าถ้าเขาเป็นโสเพณีจริงจริง สินห้าเขาไม่ขาดถ้าสินห้าไม่ขาดก็เป็นปสโสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและาระอารียสฆ์เรื่องอาชีพก็เป็นอาชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้ทําไมจะเป็นปสโสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบาดองค์สมเด็จพระรมโลก,กน,นาเทศเธอก็ไปนไม่ไปฟังพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบก็ไม่ทรงตรัสถามถึงพิสูรูปนั้นปล่อยไปตามอธิยาัยต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตายพระเจ้าพิมีสารยินในกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสร็จแล้ว สมเด็จพระบัณฑ <era> ิตแก้วมีความประสงค์อะไรบ้างพระวนางสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมารพัทเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระพุทเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่ามหาราชขอถวายพระพรพระมหาวิปพราชสมภารขอให้เก็บศพคนนางสิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะท้าตถาคตจะสั่งพระเจ้าพิมีสัยก็ปฏิบัติตามนั้นจนทั้งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไปศพของนางสิริมาขึ้นอืดน้นำเหลืองไหลตาปลิ้นห้องลิ้นออกเป็นอันว่าน่าเกลียดน่ากลัวพระเจ้าพิมีสัยก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสั่งพระอนุนให้ประกาศกำบรรดาสงฆ์ทั้งหลายว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิรีมาพระภิกษุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้ไอ้ความจริงเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรไปทำไ,รทำไหนพระทาหลายก็ตามไปหมดเมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางสิรีมาท่านไม่ได้บอกว่าเยี่ยมศพ ท่านบอกว่าเยี่ยมนางสิริมาพระองค์ที่นึกรักนางสิริมาอยากจะได้ก็ดีใจเลิกหายป่วยมีกำลังใจลุกขึ้นล้างบาทเช็ดบาทดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวางชาดีก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวงแล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าที่มีสัยก็ทำตามนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยังทรงให้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายดูศพคนนางสิริมาว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดคนงามมันหมดไปเสียแล้วนางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้วองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ไม่ให้พระสงฆ์ดูพระอนั่นก็ดูด้วยดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางศิริมาสวยจับใจเหลือเกินแต่เวลานี้นางศิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ก็ลยเข้าใกล้ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันเหม็น <c oughs> <c oughs> หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประกาศให้พระเจา้าพิมีสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการศพให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาวนะตามราคาที่นาสิริมารับแขกหนึ่งครั้งแต่ว่าคราวนี้มอบไปเลยประชาชนทั้งหลายเงียบกริบไม่มีใครต้องการศพนาสิริมาต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมีสารประกาศใหม่ว่าเวลานี้ ระเบะกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการจะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระสุนสวัสดิ์ประกาศว่าคอยให้ฟรีใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตนบรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนาสำหรับพระองนั้นก็สายหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนางแก้วกลายเป็นนางเนา่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาตอนนั้นไปองค์สมดเด็จไปจอมไจท,ที่นี้ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศไปว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพิณนางสีมาให้ฟรีไม่กี่คนแล้วอย่างให้ฟรีก็ไม่มีคนไม่มีคนต้องการที่แรกไทยต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศบคนานางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครองจะแถมเงินให้หนึ่งพันกหาปัะนะคนทั้งไหลก็นิ่งสายหน้าสายใจพร <c oughs> ะองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหวแถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนายองค์นากลายเป็นนางเนา่าเหม็นเลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไว้เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอาหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงธรรมชาปนกิจแล้วก็นำพระทั้งหมดกลับพะวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมาน,นั่งพิจารณาศกข้านาสิริมาเอาขอโทษนะเวลานั้นนั่นเองก่อนที่เขาจยาเผาศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงพัะธรรมเทศนาโปรดแบบย่อๆว่าพิฆเ,เวดูก่อนพิสุทงังหลายนาสิริมานี่มาเดิมทีเป็นอยิงที่มีความรูมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคนใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางพิชณาศิริมาเพียงครั้งเดียวก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะนะแต่ถ้าว่าเวลานี้นางศิริมาประหลาดเสียชีวิตการที่กยับกระเยินกายสังนิดนางศิริมาก,ก็ทําไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุทั้งสี่มีความไม่สามารถขีกันเมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปนปลือให้ไฟส่งตัวเมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประคับประคองก็ถูกธาตุน้ำทำลายไหลเฟออกมาในร่างกายของนางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหล นบามาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่นมีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าขณะนั้นทาเตียงสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกันมีจิตเป็นเครื่องบังคับ จึงระงับไม่ของสุกรกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลังไหลหลังไหลออกมาเพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกำพผ้าหุ้มหอกเอาไว้ปกปิดความสุกรกภายในแต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลังไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอนุาองค์สมเด็จพระจินาสีทรงชี้แจงให้บรรดาพิสทังหลายและบรรดาประชาชนทั้งหล,ลายมีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนสัตว์มีสภาพสุขปรกที่เราประคับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดีแต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะมันเป็นีผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไสป้ปอดทหารใหม่าหารเก่าน้ำเลือดตําเหลืองน้ำหนองอุจาระปัสสาวะไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกติดใจตามพระบาลีที่กล่าวว่าพระอ,อวิชชาอาวิชชาไว้ตัวโง่ ไปบอกวิชาก็ยุ่งได้ทะเลาะกันลงก็บอกว่าตัวโง่ซะดีกว่าเพราะตัวโง่มันปิดปลายใจอย่ยงเป็นมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่างขอพิจทั้งหลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาดอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดมีงามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดี ความจริงมันเร็วอย่างนี้เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสตร์สันดาสัมมาสมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบก็กลายกฏว่าบรรดาประชาชนรับทราบสนมากได้ไม่รู้อรหัตผลเป็นอันว่าพระองค์นั้นก็ได้สมเด็จอรหัตผลไปด้วยนี่เป็นอันว่าศพขอนนางสิริมาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดงามในร่างกายพระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งทที่เธอเป็นหญิงโสเพณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านามนางพปสิริม,มาก็าไม่ยอมกินข้าว แต่เมื่อองค์สมเด็จว่าผู้มีพระคเจ้าทรงแนะนําหน่อยเดียวเทอก็เลยสาเร็จอนาต a ผลนี่แหละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายแต่หากว่าท่านทั้งหลายจะ,จะเจริญอสุภกรรมฐานก็ยึดแนวทางที่องค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงแนะนําพระบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิดีมาเป็นสำคัญและก็จงดูบุคคลทั้งหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยแต่เวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไงตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริงแลือว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงามแล้วก็พิจรารณาอสุภกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสาวันสี่วันห้าวันก็ตาม <c oughs> ไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของทราบศพอย่างนี้มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการและจงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตตมาน ว่าสิ่งสุขปรกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มาที่หลังคือม่ไดมาที่หลังจากสิ้นสมปรานแล้วทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะั่ความจริงของทั้งหมดเนี่ยตามในองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญาว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสวันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใดถ้าเป็นความจริงความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ท่าถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิงยังมีความผูกพันในผิวภายนอกว่างาม ก็จงเป็นนามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตย์เดชานเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็นภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติแต่ความจริงยังไม่ตายสิ้นนมปราเดียตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่าเวลานี้คุณกรัญญาเทียนสว่างมางสาวไทยคนแรกของประเทศไทยที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพศสองพันสี่ร้อยรเจสิบหกเป็นนางงามคนแรกของประเทศไทยอายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่ก็ผมถูกปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกันถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้างนี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไปถ้าเราจะไปต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่อายุหกสิบเศษลูกอย่างเลวเลวก็ปาเขาไปสี่สิบเศษเห็นจะต้องเดินต้มเตียมต้มเตียมคลานหนีแล้วนักองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริงความจริงม,มันเห็นได้ง่ายที่เราเห็นไม่ได้ก็เพราะอาศัยความโง่เป็นสำคัญผมไม่อยากจะพูดว่าโง่นะก็รับผมอยากจะพูดว่าบ้า ไอ้คนโง่นมันพอสอนได้แต่คนบ้านี่สอนไม่ได้ยาจะถามว่าบ้าอะไรว่าบ้าหลงบ้ารักบ้ารูปบ้าผิวพรุ์ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพธุน์นี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ง่ายเพราะนั้นว่าขอมันดาานหลายถือพื้นฐานในการเจริญสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสมมาสัมพุทธเจ้าตัดไว้แล้วยึดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระบาทีแก้วพิจารณาตัวเราเองด้วยพิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย่วยช่วยกันึเข้ามาประคับประคองใจในวิชาท่านทั้งหลาย ก็มีหวังว่าจิตใจของท่านจะคลายจะกำาจของราคะกิเลสในดีสุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตปราหารเหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองนั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่าโดยกามารมณเข้าไปร่วมรักล่าความรักล่าไปล่ามาเยื่อที่ตัวล่าตาย มาเน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มีนี่ตรงนี้ละบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้ิึงจะชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเดินหน้านี้ไป <c oughs> แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจคนประเภทนี้ก็เรียกว่าคนอะไรต้องตอบได้ว่าคนบ้ารักอราบรรดาท่านปโยคาวจร์ทั้งหลายสำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในเวลนี้ก็หมดเวลาเช่นแล้วฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จปะชินวรไว้ตามที่กล่าวมา ผลที่ะพึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุขเปอมะตะาสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวตะเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพานาได้สมความตั้งใจทุกท่านเถิดสวัสดี